สวัสดีครับ พบกับช่อง BP Garden ครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูบอนสีสักนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็แน่นตู้มากแล้วครับผม ก็พยายาม จะ หาที่ขยายต่อไปอะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูไว้นิดนึงครับ ก็ที่แรกก็เรียนเล่นๆ แต่ตอนนี้เริ่ม ตู้เต็มครับผม วันนี้ผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะ เอามาพูด ก็คือ น้องสวยมากเลยครับผม คือปีมะโรงผมรับมาตั้งแต่ ต้นแบบใบเดียวสองใบเล็กๆสีเขียวๆขาวๆเลยครับ ตอนนี้ผ่านมาตั้งแต่ ผมรับมาตั้งแต่26 เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ครบ 2 เดือน น้องไม่ทิ้งใบเลย ครับผมปีมะโรงต้นนี้สวยสุดๆ สวยมากเลยครับผม น้องเป็นใบยาออกสีชมพูกัดขาวๆแดงๆนะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ฟอร์มน้องแบบ ยิ่งโตยิ่งหลงรักอะครับผมอันนี้ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ทิ้งใบเลยจริงๆครับผมตั้งแต่เลี้ยงน้องมาเปลี่ยนดินตอนนี้ใส่กระถาง ก็น่าจะ6นิ้วนะครับผมน่าจะ6นิ้ว ดูฟอร์มน้องแบบชัดๆเลยนะครับผม กัดสีแบบ สวยมากครับผม เป็นอีกต้นหนึ่งที่ของสวนเราที่แบบว้าวจริงๆครับผม เข้าแบบ สีแบบสดๆจริงๆนะครับ ก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆชมกันครับผมว่าสวนเรามีต้นอะไรบ้างที่ตอนนี้เก็บสะสมนะครับผม ทีแรกก็ <laughs> กะจะเลี้ยงเพื่อ เล่นๆนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเยอะแล้วครับผม อย่างปีมะโรงตอนนี้ก็มีอยู่2ต้นนะครับ มีต้นเบบีอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ก็คือเก็บไว้ตั้งแม่เลย เพราะว่าสีน้องค่อนข้างที่จะสวย แต่ผมดูแล้วใบน้องแบบบางมากครับอ่อนแอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็คือ ต้องอยู่กับตู้อะครับผม อันนี้เลี้ยงในตู้มาตลอดเนอะ แต่เนี่ยเห็นถ้าแบบมองลางๆนี่คือเห็นนิ้วได้เลยอะครับผม แต่ใบน้องไม่ทิ้งเลยนะครับผม อย่างเนี้ยใบแบบนานแล้วแต่ก็คือเห็นลางๆนิ้วอยู่ใต้นี้ แต่ ก็ไม่ทิ้งครับ อันนี้หลอดใหม่กำลังขึ้นใหม่อีกแล้วครับผม ขึ้นมา ฟอร์มน้องก็อันนี้ไม่ได้ค้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็คือแบบ เพียวๆเลยจริงๆ ครับ แต่ว่า ก็คือเลี้ยงแบบ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วผมค่อยๆขยายกระถางนะครับผมเริ่มจาก4นิ้ว แล้วก็ 5.5 มั้งครับผม แล้วก็เป็น8แล้วก็10นิ้วครับผมค่อยๆเปลี่ยน ไปอะครับผม เนี่ยมองยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆ ขนาดวันหยุดนี่คืออยู่กับตู้บอนตลอดเวลาเลยนะครับผมไม่รู้เป็นอะไร ครับผมก็ สนุกแล้วก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกส่วนหนึ่งนะครับผมอันนี้โดนแดดแบบผมใส่สแลม 70% นะครับผมก็คือแดดก็ส่องถึงนิดนึงอะครับผมใช้ไฟช่วยนะถ้ากรณีแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จะเปิดไฟให้น้องก็เลยกัดสีแบบชมพูหวานๆให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไม้แรแล้วก็เพื่อนๆน่าจะเก็บ สะสมกันนะครับผม เพราะว่า สวยจริงๆครับผมสวยจริงๆปีมะโรงเป็นตับปีครับผม ปีเกิดครับผมแล้วพอดีผมเกิดปีมะโรงด้วยก็เลยเก็บเลยทีแรกได้น้องมาเอ้ยน้องจะชมพูหรือเปล่าใบน้องแบบใบแรกๆคือเขียวแบบนี้เลยนะครับผมแบบ แต่แบบ ว้าวจริงๆแบบยิ่งเปิดมาแต่ละใบยิ่งแบบแล้วเขาเรียงใบกันเองแบบโอ้โหแบบ ได้เลยอะครับผม อันนี้ สวยจริงๆครับ ต้นนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจผมนะครับ ว่าจะทำเป็นเพจละแล้วก็ ติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผมช่อง BP Garden ครับผมอันนี้บอลนะครับผม ปีมะโรงบอนสี ครับสวยๆเลยขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ